เอาเลย
ดูเนื้อตัวนะครับก้องกุลา เกงเกงนี่ด้วย ลดทั้งหมดกี่ปอนด์นะน้อง
จุดสามครับ
จุดสามนิดเดียวเออพิกัดชกเท่าไหร่ครับวันนี้
ร้อยยี่สิบแปดครับ
ร้อยยี่สิบแปดลดจุดสามเองเหรอแสดงว่าต่ำกว่านี้ชกได้สิ
ได้ร้อยยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ดชกได้ อันนี้ซ้อม พี เค ไฟที่สองเนาะไฟแรกก็เฮี้ยนไปแล้วนะครับร้อยละบาทหมัดนั่นคือตั้งใจเลย
ครับผม
เออ
นี่ครับนี่ก้องกุลาครับเกินเท่าไหร่เมื่อเช้าจุดสาม
จุดสาม
นี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนี่ครับมาเกินแค่จุดสามนี่ดูเนื้อตัว
นิดเดียว นี่เหลือตัวล่าสุด
เนี่ย
ไฟให้แล้วได้อาชีพเท่าไหร่นะ
ล้านหนึ่งครับ
ล้านหนึ่งพอดีเป๊ะๆเลยอ่าแล้วไฟเนี้ยพี่เจี๊ยบประกาศอาชีพล่วงหน้ายัง
ยังครับ
ยังนะเดี๋ยวตอนเย็นคงได้คุยกับพี่เจี๊ยบเนาะยังใช้สีเสื้อพี่เจี๊ยบรามินทาอยู่เจอใครอะครับ
ครับ เจอชายแสงครับ
เป็นไงบ้างดูการชกเขาหรือว่าเคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ไม่เคยดูเทปเป็นไงบ้างครับ
ก็ แก แข็งแรงครับนี่
แข็งแรงแล้วมีอะไรอีก
แข้งซ้าย
แข้งซ้ายเนี่ยจุดขายเขาเลยเนาะอ่า
ครับ
ทรงแบบแข้งซ้ายแบบนี้เคยต่อยใครไหม
ก็ เคย เคยอยู่
แต่ว่าจำชื่อไม่ได้อย่างนี้เหรอเก็บอยู่ไหมแข้งซ้าย
ครับ ก็อยู่
ต้องเก็บให้อยู่เนาะอ่าแล้วมีอะไรที่ว่าแก้แก้เกมมาเจอกับฉายแสงครับ
ก็มีเตรียมศอกมา
เตรียมศอกมาอ่าเสแขกกำชับอะไรบ้างไฟนี้
หลายลูก ก็สู้เต็มที่ครับตั้งใจชก
อ่าแกแก้เกมให้ไหมตอนซ้อมอยู่ที่ค่าย
ก็เจ็บ
อ่าแกเทรนให้เองเลยนะ
ครับ
อ่าเก็บแข้งซ้ายให้อยู่แล้วมีศอกมาเสริม
ครับ
นอกต่อนอกดูจังหวะใครเร็วกว่า
ก็
จากประเมินจากสายตา
พี่เขาก็เร็วไง
เออพี่เขาก็เร็วกว่าเราก็ต้องทำยังไงถ้างั้นเดินเบียดติดๆอย่างนี้เหรออ่า
ครับ
ไฟนี้คุมกี่โลครับ
ห้าโลกว่า
คุมห้าโลกว่าอืมอืมช่วงหลังก็ โดยเฉพาะไฟล่าสุดก็ได้ได้ได้ความมั่นใจมาเนาะ อ่า อ่ะขอบคุณครับ
ฝากช่วยช่วยแฟนคลับเราหน่อย
ก้องกุลา